สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม กัน สำหรับยูโรนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้ ถ้าราคาเบรกขึ้นไปเหนือ Initial Resistance Zone ของเมื่อวานไม่ได้ เราจะเห็น Seller นะครับกลับเข้ามา Active นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็น Seller Active ที่ Balance Area High นะครับ เอาราคาลงมาที่ Target ก็คือที่ Balance Area Low จากนั้น First Test ที่ Balance Area Low เห็น Buyer กลับเข้ามา Active เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาเทรดอยู่ตรงกลาง range สี่ วันนี้พอดีเป๊ะ แถวนี้ Area แถวนี้นะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยง เพราะว่า Good Trade Location มีเพียงแค่ Balance High และ Balance Low เท่านั้นเวลาที่ตลาดนั้น Balancing โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ โอกาสที่ตลาดนั้นจะ balance ก็มีเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นตราบใดที่ราคาไม่สามารถเบรกออกจาก Balance Area สี่ วันนี้ได้ มีสิทธิ์สูงที่ยูโรนั้นจะยังคง Balancing อยู่ในกรอบนี้ต่อไปนะครับ นี่คือยูโร ปอนด์ดอลลาร์ก็คล้ายๆกันนะครับ ตลาดนั้น Balancing อยู่ที่กลาง range ขึ้นไปถึง upper part ของ Balancing Area จากนั้นนะครับ Seller กลับเข้ามา Active ที่ Balance Area High เอาราคา back กลับมาที่กลาง range เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดนั้นเทรดอยู่ตรงกลางๆ range ค่อนไปทางเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคาไม่สามารถเบรกขึ้นไปเหนือ Initial Resistance Zone และขอบบนของ Balancing Area นี้ได้ มีโอกาสสูงที่ Seller จะกลับเข้ามา Active และเอาตลาดนั้นกลับลงมาอย่างน้อยๆที่ Initial Support ซึ่งถ้าหากว่าราคานั้นเบรกลงไปใต้ Initial Support จะเป็นสัญญาณ weakness ใน intraday time frame ย้ำนะครับ เฉพาะ intraday time frame เท่านั้น เพราะถ้าราคานั้นลงมาถึงขอบล่างของ balancing area first test เราก็น่าจะเห็น reaction buyer กลับเข้ามา active ไม่มากก็น้อยนะครับ นี่คือปอนด์ดอลลาร์ในขณะที่ทองคำจบ one time framing up ใน daily time frame เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่า short term time frame เรียบร้อยแล้ว ซึ่งพอตลาด develop มาสักพักหนึ่ง เราเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นแล้วนะครับว่าตลาดนั้น balancing อยู่ในกรอบ ห้า วันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าราคานั้นลงมาที่ pre-market support แล้วเบรกลงไปหา initial support first test ที่นี่น่าจะมี reaction คิดว่าน่าจะดีพอสมควรด้วย เหตุผลเป็นเพราะว่า weekly monthly เราเป็น one time framing up เราอยู่ใน bullish structure อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น first test ที่ initial support หรือ area แถวนี้ น่าจะเห็น buyer กลับเข้ามา active ไม่มากก็น้อยนะครับ จากนั้น target upside ของ buyer ในเบื้องต้นใน short term น่าจะขึ้นไปถึง เอช วี เอ็น และ initial resistance zone การเบรกลงมาใต้ balancing area ห้า วันนี้จำเป็นต้องเบรกแล้วโฮให้ได้นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเวลาที่ตลาดนั้นอยู่ใน bullish structure หรือว่าอยู่ใน bullish phase แบบนี้เนี่ย การ break down มีสิทธิ์เพิ่มมากขึ้นที่จะ fail นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า break ต้อง hold ให้ได้ใต้ initial support เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำสำหรับดาวโจนส์ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ราคานั้น pull back กลับลงมาหา pre market support แล้วเจอ buyer ที่นี่นะครับ ซึ่ง pre market support เป็น the most aggressive support เพราะฉะนั้นถ้า buyer active ที่ the most aggressive support ก็เท่ากับว่า buyer ค่อนข้าง aggressive นะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกอะไรที่ราคานั้นพยายามที่จะ break out ขึ้นไปเหนือ balancing หก วันนี้ ทีนี้การ break out ในวันแรก เราจะถือเป็นเพียงแค่ความพยายามเท่านั้น ยังไม่ถือเป็นความสำเร็จนะครับ ถ้าจะสำเร็จต้องดูวันนี้ มี สอง สิ่งที่ต้องดูนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจำเป็นต้องเห็นราคานั้นโฮอยู่เหนือ initial support นั่นคือสิ่งที่ หนึ่ง สิ่งที่สองโฮอยู่เหนือ initial support แล้วจำเป็นต้องเห็นราคาเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ให้ได้ด้วย นั่นจะเท่ากับว่าเป็นการ confirm ว่าตลาดนั้น break out จริงนะครับ ซึ่ง target ก็อย่างที่บอกเมื่อวานนี้น่าจะเป็นที่ balance area high ของ balancing หก วันนี้คือที่ resistance zone นี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ไม่ได้สักทีแล้วเริ่ม pull back กลับลงมา อย่างที่บอกถ้า break initial support จะมีความเสี่ยงสูงมาก ที่ตลาดนั้นจะกลายเป็น fail breakout pattern ซึ่ง fail breakout pattern เป็น bearish pattern แล้วเราก็จะเริ่มเห็น stop run ของ buyer ที่ buy rate ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ตลาดนั้น break initial support นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ market analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ